การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 3 กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 2 ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2521 โดยเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ ซึ่งมีคุณจรัญ เจียรวนนท์ ประธานกรรมการ และคุณหญิงเอื้อปราณี เจียรวนนท์ เป็นผู้สร้างขึ้นในที่ดินของนายเสาหอมอ่อน ผู้ซึ่งบริจาคที่ดินจำนวน 14 ไร่ โดยมอบให้เป็นสมบัติของทางราชการ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านยุบอีปูน หมู่ที่ 4
ตำบลวังหมี
อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปรัชญาโรงเรียน ปัญญายะปริสุทธติ บุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย การศึกษาคือการบ่มเพาะ หยั่งรากลึกและเติบโต เป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง แผ่กิ่งก้านสาขา และสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 2 จึงตระหนักถึงความสำคัญของการให้การศึกษาที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน ดังวิสัยทัศน์การจัดการศึกษาของโรงเรียน คือ นักเรียนเรียนอย่างเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยี มีคุณธรรม นำเศรษฐกิจพอเพียง เปลี่ยนวิธีคิด ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตราประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน คือ เขียว เหลือง ซึ่งสีเขียว หมายถึง มิตรภาพ ความสดใส ความสดชื่น เป็นธรรมชาติ สีเหลือง หมายถึง ความฉลาด เฉียบแหลม ความคิดสร้างสรรค์ ความร่วมมือขององค์กรและหมู่คณะ อักษรย่อประจำโรงเรียน คือ จรน2โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 2 จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของฝ่ายบริหารการศึกษา 8 ท่าน ได้แก่ นายสุรชัยแพงเพ็ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา
นางสาวธารน้ำไพ ประเสริฐสัง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวอาภาภรณ์ จิตประพันธ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา
นางสาวขวัญจิราเอี่ยมสุภมงคล หัวหน้างานบริหารวิชาการ นายทิติกรมริมาศ หัวหน้างานบริหารบุคคล นายจักรพัฒน์ธรรมมิตร หัวหน้ากิจการนักเรียน นายทองทิศคำริน หัวหน้างานบริหารทั่วไป
นางสาววลีรัตน์ มุ่งรวยกลาง หัวหน้าฝ่ายบริหารแผนและงบประมาณ
นอกจากนั้นยังมีบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ การจัดระบบสารสนเทศภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ นอกจากนั้นยังมีการจัดระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ควบคุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเสริมทักษะและการพัฒนาการในทุกๆด้าน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ในการบริหารที่มีคุณภาพ และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจ ดังนี้ ผลงานด้านบุคลากร บุคลากรของโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ผลงานด้านนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลในการเข้าร่วมทักษะทางวิชาการ และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา เป็นตัวแทนทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ โรงเรียนได้รับความเชื่อถือและความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 2 พร้อมจะพัฒนาทักษะต่างๆ ของบุตรหลานของท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยมสำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป